ตื่นเช้ามาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน เมื่อคืนนี้มีพายุเข้า อันนี้บรรยากาศจากห้องนอนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างกัน เมื่อคืนสโนว์ไม่ตก ตกไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าหนาวมาก แล้วก็ลมแรง ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เพื่อนบ้าน เดี๋ยวพาไปดูหลังบ้านกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกห้องที่สองนะคะ เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างนอกนะ ถ้านอนในห้องนี้นะ นอนเล่นนะ อื้อหือ มองไปข้างนอกคือแบบว่า ไม่อยากไปไหนอะ อยากอยู่กับบ้าน บรรยากาศจากโต๊ะกินข้าวนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลัง ขาวไปหมด เดี๋ยววันนี้ต้องไปปิดอ่าง เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งต้องออกไปเก็บฝามาปิดด้วยก่อน ดูน้ำยังพุ่งอยู่เลย น้ำน้อยอยู่ ยังต้องเติมน้ำเข้าไปอีก บรรยากาศดีสุดๆ นี่นะคะ บรรยากาศหลังจากพายุ มันก็จะสวยประมาณนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูหลังบ้าน